หนึ่งล่างคือกันนั่นแหละแม่
อ้าวมาฟังเลขล่างกันนะครับ มาฟังเลขวิ่งกันกับแม่เล็ก ขายลอตเตอรี่แผงหน้าธนาคาร ไทยพาณิชย์อำเภอเพนนะครับผมเลขวิ่งหลวงพ่อมาแล้วมาแล้วงวดนี้มาตัวใดก็แม่เอาเสียงในฟิล์มจังหน่อย
สามสามกับสี่
งวดนี้สามกับสี่ งวดก้อนนี่มาตัวใดก็
ห้ากับหก
งวดก้อนมาหากับหก
ก่อนไปหั่นสองกับหนึ่ง
โอ้ สองกับหนึ่ง
ออกเจ็ดสอง
ออกเออให้สองกับหนึ่งออกเจ็ดสอง
ก่อนนะกะ
ให้ห้ากับหกออกศูนย์ห้ากับหนึ่งหก งวดนี้ให้สามกับสี่โอ้ยอีพอให้บาทนี่ อียังที่เกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ที่บอกได้แท้ว่า สี่เก้ากับมันโหสี่เก้าบ่เหรอ
สี่เก้า เก้าสี่
เออสามกับสี่จับใส่แปดกับเก้าไปเลยเออ
กินน้ำก็เศร้าคุณแค่น
เออ ไปบดออกจากแผงไว้แล้วบ่แม่ เก้าสี่
จะเก้าสี่เก้าสาม
อ่าเก้าสี่ยังเหลือนะครับผม ตรงกับเลขวิ่งหลวงพ่อให้มาพอดีสามกับสี่ ยังเหลือห้าเก้าสี่ครับผมห้าเก้าสี่สองใบนะสองเจ็ดแปดห้าเก้าสี่ หกหนึ่งสี่ห้าเก้าสี่แล้วก็เจ็ดสี่สองสามเก้าสี่นะ เอาสี่เก้าเราจะเหลือไหมนะ คันประมาณสี่เก้ากับมาเก้าสี่เนาะแม่เนาะ ห้าเก้าห้าแปดสี่เจ็ดสี่หก สี่เก้าออกไปหมดแล้วไปเบิดแล้วแม่ ฮะ อ้าวเจ็ดสี่เก้ายังเหลือนะครับผม หกหนึ่งห้าเจ็ดสี่เก้า
เนี่ยชุดห้าใบดิ ชุดห้าใบหนึ่ง
อ่าแล้วก็ยังเหลืออยู่ในชุดห้าใบนะครับผม เจ็ดสี่เก้ามาแรงครับผมสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดเจ็ดสี่เก้าห้าใบนะแล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่เก้า
แยกอีก
แล้วก็เก้าเก้าหกหนึ่งสี่เก้า
เอา คนรออ่ะ ไม่เศร้าเลยลูก หืม
มาซื้อแล้วไปยืดผมให้เพิ่นผู้น้อยก็ได้มาแต่เช้าเพิ่นพา
ก็ ชุด
นี่มันเป็นบ่าวไว้เนาะ
ชุดห้าใบนี่จักร้อยแม่
อืม
บ่หนึ่ง
ฮะ
อันแล้วป้าแม่
อ่าชุดละแปดร้อยบาทนะครับผมโอ้ย
ยายสิแซงแม่แล้ว
เพิ่นถ่ายืดผมอยู่เลย
ชุดห้าใบยังเหลือ
ตั้งนี้เป็นเลี้ยง
ได้มาแต่เช้า
อยู่จากล้านละแม่
ลูก ตั้ง เก็บผู้อยู่อยู่
สามสิบล้าน
ชุดสามสิบล้านครับสี่เก้ามาเอากันเลย
ลากินนมหลายบ่ลูก กินนมหลาย ว่า ทำพ่อเป็นผู้ใหญ่
เอ๊สี่เก้าเห็นแล้วแล้วเจ็ดสี่เก้า
แม่ซื้อให้กินบ่หวาดบ่ไหว
เจ็ดสี่เก้าแล้วก็หนึ่งสี่เก้ามีแต่ตัวงาม
เอา เลี้ยงเพิ่นข้างๆรถ
หาได้กัน
มาได้กับความใจ
อ่ะมาตามมาตามแผงนี้ดู มีไหมเจ็ดสี่เก้า เลขวิ่งมาแรงสี่เก้าครับผม ของคุณแม่นิดเหลือไหม
มีหกสี่เก้านี่เด้เนี่ยเนี่ย
อ่าเลขแม่นิดเหลือหกสี่เก้า
แล้วก็สามสี่เก้า
อ่าห้าศูนย์สี่หกสี่เก้า แล้วก็แปดห้าสามสามสี่เก้าเอา
มาแรงดิ
มาแรงครับสี่เก้าแม่นิดอ่าหนึ่งเก้าสี่ยังมีครับผม
เออหกเก้าสี่ยังมีอีก
อ่าหกเก้าสี่แล้วก็หนึ่งเก้าสี่ยังเหลือนะฮะสี่ เจ็ดสี่แปดหนึ่งเก้าสี่สี่หกหก สี่หกหกหกเก้าสี่นะฮะ แผงแม่นิดเคยเข้ารางวัลที่หนึ่งนะครับผม ใครได้ยินข่าวนี้มาเอากันเลย
เออ
ยังเหลืออีกนะฮะเจ็ดสามแปดหนึ่งเก้าสี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้ตัวนี้มาแรงดิ
มาแรงเนี่ย
โอ้
สี่เก้ากับสามแปด
โอ
อืม้
สี่เก้ากับสามแปด
อืม อืม
สมพอมันเบิดแล้วเนาะสามแปดแปดสามไปเบิดแล้ว
คนคนมาเอาดีขนาดวะ
แมนค่ะ
เออแปดสามดังเลยเนาะ
ค่ะ
สามแปดแปดสามเป็นเลขดังเห็นไหมปู่เยี่ยมให้ไว้ที่สามแปด
โอ
มั้นดังอั้นไปแล้วคือสี่อันสามแปดกับสี่เก้า อ่ะยังเหลืออยู่นะครับผมรีบไวๆ
เออยังเหลืออยู่ ยังเหลือ
ใครจะเป็นเจ้าของรางวัลที่หนึ่งแผงแม่นิด <laughs> มาเอาไปเลย
ค่ะ
งวดที่แล้วตีแตกนะออกจากตรงนี้แหละรางวัลที่หนึ่งอ่ะเรามาชมแผงนี้กันนะ แผงนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสี่เก้ายังเหลือไหม เลขดังนะสี่เก้า
สี่เก้าเหรอคะสี่เก้าเหลือจ้าสามใบ
อ่าอ้าวสี่เก้า
สามใบกับสี่ชุดค่ะ
สี่เก้าเจ็ดเจ็ดหกห้าสี่เก้าสองเก้าห้าสามสี่เก้าแล้วก็ห้าสองสามสามสี่เก้าอ่าสี่เก้ามาแล้วครับอ่าชุดฝั่งนี้ยังแรงนะชุดสองใบ มีตัวไหนบ้างครับ สี่หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสี่เก้า เจ็ดหกเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็หนึ่งสี่สี่สองสี่เก้าปาดโถ ชุดละสองใบเหลืออยู่ เหลืออยู่สามหกใบ อ่ะใครจะมารางวัลที่หนึ่งเมานะครับ เพราะว่าสี่เก้ามาแรงแซงทางโค้ง อั้นไปแล้วนะครับผม อั้นไปหมดแล้ว หรือจะเอาศูนย์ห้าตัวเดิมนะ อ่ายังเหลืออยู่มุมนี้อีกนะสี่เก้าหกหกเจ็ดหกเก้าสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งหกสามเก้าสี่ อ่ายังเหลือเยอะนะสี่เก้าก็มีเก้าสี่ก็มีอ่ามามามาดูแผงนี้
สวัสดีครับคุณเยี่ยมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม มาพบกับเสี่ยกรุงนะครับผม
สวัสดีครับคุณเยี่ยมครับ
งวดนี้มาแรงสามแปดกับ สี่เก้านะ
อ่า
เบิดระบอดในแผง
สามแปดกับสี่เก้าครับ
อ่า
สามแปดนี่
อ่ะสี่เก้าเพียบนะ
น่าจะพอ สี่ สี่เก้ายังมีอยู่ครับ
ยังพอ หาได้นะครับมีตัวไหนบ้างครับศูนย์หกสี่สองสี่เก้าแปดสองศูนย์แปดสี่เก้าแล้วก็เก้าศูนย์หกเจ็ดสี่เก้าแล้วก็ สี่สองหนึ่งห้าสี่เก้านะครับผม อ่าเหลือหลายใบนะชุดสองใบ เหลือแปดใบฝั่งนี้
เนี่ยหลาย
ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ยังเหลือนะครับผมอ่ามาตามว่าเหลือตัวไหนบ้าง ห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าสี่หนึ่งสองสองแปดเก้าสี่แล้วก็หกหนึ่งสามศูนย์เก้าสี่ นะครับ ยังเหลือนะ แปดสามเรามาตามเลขแปดสามกันเหลือแปดแปดสามครับหนึ่งตัว ฝั่งนี้เจ็ดสามแปดสามไปไหนหมด เก้าสาม
สามแปดเนี่ย
อ่ามี มีเหลือนะแปดสามแปดนะครับผมหกสามศูนย์แปดสามแปด อ่ามีสามแปดนะ สามแปดยังเหลือนะแปดสามก็พอมี ตัวนี้เป็นเลขอั้นเออเป็นเลขดังนะครับคิดว่าอั้นแน่ๆนะในแผงต้องอั้น นะครับผมแต่ลอตเตอรี่ยังพอเหลือ ใครจะรางวัลที่หนึ่งมาเอานะแผงนี้เคยโดนรางวัลที่หนึ่งจังๆนะครับงวด ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสามครับผม ออกบนเจ็ดสามออกล่างเจ็ดสาม
พี่ปอยปะ
ก็ออกจากแผงนี้แหละครับผมอำเภอเพียนเข้าบ่อยที่สุด
เอาละตัวจังนั้นละ
เป็นบุญของพี่น้องอำเภอเพียนแล้วครับผม ไปเมืองเลยเข้ามาอำเภอเพียนมาออกที่อำเภอเพียนนะ อ่าสี่เก้ายังเหลือเยอะแต่แต่สามแปดไม่เยอะนะออกไปหมด เพียงได้ขายดีมั้งครับงวดนี้
ครับไปเรื่อยๆครับ
เออเอาเก็บเก็บตัวไหนเนี่ยได้เอา
ส่วนโตครับ
เออส่วนตัวมักตัวไหนนะ
ผมมักสี่กับสามครับ
สี่กับสาม
ครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมาตัวไหนครับ
มาแรง เป็นเลขวิ่งแม่เล็กครับ
ถ้าเป็นเลขวิน่าจะ
แม่เล็กวิ่งมาให้ที่สามกับสี่
ครับ
เออ
แต่ส่วนตัวนี่มักสามหลายแฮง
เออแต่ว่าเลขวิ่งผมแปดกับเก้าเอาใส่กันเพราะว่ามันหนาสิวะ
ก็น่าสนใจอยู่ครับ
งวดก้อนแม่เล็กวิ่งที่ห้ากับหก
อ่าวันนี้ไม่ได้ให้ตัวไหนวะ
สามกับสี่
สามกับสี่กันวะ
เออ
อ่าครับ
สามกับสี่ต้องมางวดก่อนเราฮะห้ากับหกต้องมา
อ่า เพราะผมหนักไปทั้งสามครับผม
เออ บ่มีไม่จิกเนาะ
ครับ
มีบ่
นี่จะปากกาครับ
เอาเขียนให้จักหน่อยนะ นี่เขียนใส่นี่เลขวิ่งเออเออเออเอา อ่ะตามชมนะเลขวิ่งแม่เล็กนะจะเขียนให้ ชมนะ เลขวิ่งแม่เล็กงวด สิบหกเนาะ
ครับผม
สิบหกกคหกหก แม่เล็กวิ่งมาแล้วสามกับสี่เนาะ
สามกับสี่
วิ่งสามกับสี่นะครับผม อ่าสำหรับปู่เยี่ยม วิ่งให้ที่แปดกับเก้า จับรับกันพอดีครับผม สามแปดสามเก้า แล้วก็สี่แปดสี่เก้า อ่าเลขสองชุดนี้จึงกลายเป็นเลขดังในในอำเภอเพญของเรานะครับผม ดังขนาดไหนดังจนอั้นเลยครับ
ดังจนอั้น
อ่าตัวนี้นะอ่า เอฟ ซี แฟนช่องเห็นนะ อ่างวดที่แล้วท่านก็วิ่งมาให้ห้าหกนะ ห้าหกแม่เล็กวิ่งห้าหกนะงวดวันที่หนึ่งกคหกหก ปู่เยี่ยมก็วิ่งให้อีกทันทีเลยศูนย์กับหนึ่ง นะเข้ากันพอดีนะ ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก นะ ผลออกก็ศูนย์ห้ากับหนึ่งหกพอดี อ่างวดนี้คิดว่าไม่หนีจุดนี้นะ สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้าอ่ะอำลาพาจากครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับเอ้าลอตเตอรี่สั่งไว้มิได้บ่ล่ะ
ครับครับ ได้อยู่ครับได้
ใส่แล้วเอามาโชว์มึงดู เฮ้ยปู่เยี่ยมก็สั่งลอตเตอรี่ไว้เหมือนกันนะครับจะตรงกันไว้มาชมเลย เจ้าของเอาไว้วะล่ะ เอาไว้ได้ได้ติด
ครับผม
ติดรางวัลที่หนึ่งเหรอ <laughs> อ่าตามชมนะ อ่าปู่เยี่ยมสั่งไว้แล้วนะ ชุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าเก้าสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่ เก้าสามแปดโอ้ยมีแต่เลขงามๆพี่น้อง เดี๋ยวชุดใดดีเนาะงามเนี่ยเอาสามแปดเลยล่ะ อ่ะเอาละพาจากเท่านี้ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วโชคดีทุกท่านนะครับ